ทีเด็ดบอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้า มาดูกันที่คู่แรกครับ AFC Asian Cup เวลา 6 โมงครึ่ง ญี่ปุ่นพบกับเวียดนาม คู่นี้ฟันธงวางสกอร์ต่ำล่ำซำแน่นอน มาดูกันต่อที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับ เวลา 3 ทุ่ม เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า คู่นี้ฟันธงลองเอเวอร์ตันฟันให้ขาด คู่ที่ 2 เวลา 5 ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับสเปอร์ คู่นี้ฟันธงกดสกอร์สูงดูแล้วไม่เจอต่อแน่นอน ไปต่อกันที่บุนเดสลีกาครับมุนเช่นกัดบัตรครับพบกับสตุตการ์ดคู่นี้ฟันธงลองกัดบัตรหักปากกาเซียน มาต่อกันที่ลาลิกาสเปนครับเวลา 2 ทุ่ม UD อัลเมเรียครับพบกับคิโรนาคู่นี้กดสกอร์ต่ำผ่านสบาย มาที่บอลถ้วยนะครับสเปนิชซูเปอร์คัพเรอัลมาดริดครับพบกับบาร์เซโลนาเวลาตี 2ครับ คู่นี้ฟันธงลองบาซ่ามาแน่นอน มากันที่เซเรียอาอิตาลีครับลาซิโอพบกับเลเช่เวลา 6 โมงครึ่งคู่นี้ฟันธงลองเลเช่พร้อมเปย์ให้เลย ถ้ามีคู่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็เชียร์บอลให้สนุก สุดท้ายนี้ผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ